และอย่าลืมเหลือเงิน สองแสน มาครับ วันนี้จะพามาดูทาวน์เฮาส์รีโนเวทใจกลางอมตะซิตี้บ่อวิน ทางนี้ ที่นี่เลยห้วยปราบซิตี้หกกับพื้นที่ สิบเก้าจุดห้า ตารางวา สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำเรารีโนเวทให้เต็ม เดี๋ยวก่อนพิเศษภายในสิ้นปีนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้น พร้อมรับเงินเหลืออีกตั้ง สองแสน กว่าบาท เอาไปเที่ยวปีใหม่กันเลย ดูดีกว่าในบ้านทำอะไรให้บ้าง เริ่มจากตัวหน้าบ้านเลยนี่ เราปูกระเบื้องทั้งหมดเรียบร้อยทาสีให้ใหม่แล้วนี่ทางนี้ปั๊มน้ำถังสำรองน้ำแล้วก็แถมให้ โอ้โห มาในตัวบ้านนะครับผม เราก็จะเจอกับนี่โต๊ะรับประทานอาหารที่เราแถมให้และยังไม่พอบริเวณตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นแหละเราจะแถมชุดโซฟานี่เราจะวางให้หนึ่งตัวแบบนี้ เอาไปนั่ง ดูห้องน้ำบ้านี่ครับ หลังนี้มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนี่ครับห้องนอนด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็แถมให้ตามนี้เลยนะ ชุดเตียงนอนตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งและหลังนี้ได้แอร์ไปเลยด้วยหนึ่งตัว และนี่ครับห้องน้ำส่วนกลางนี่ก็ดูพื้นที่นี่ก็ถือว่าจัดพื้นที่ได้อย่างลงตัวพร้อมพร้อมแล้วก็ไปห้องด้านหลังกันดีกว่าครับ และนี่ก็จะเป็นห้องนอนด้านหลังนะที่เขาทำพื้นที่ไว้โอ้โหบอกเลยว่ารองรับการใช้งานกล้องโขกนิดหน่อยไม่เป็นไรครับเขารองรับการใช้งานจริงๆ และนี่และตรงนี้นะครับเขาจะมีหน้าต่างใหญ่ ๆ ที่เอาไว้เชื่อมห้องครัวโซนซักล้าง ตรงนี้ครับโซนซักล้างของเรานี่เป็นไงมีช่องแสงโอ้โหแสงธรรมชาติเข้าถึงและนี่ดูตรงนี้นี่คาดไม่ได้พลาดไม่ได้คาดอะไรล่ะนี่ไม้กวาดครับผมไม่เกี่ยวว่าไม่ได้แถมนี่ครับซิงค์ล้างจานเคาน์เตอร์ยาวๆประมาณสามเมตรได้มั้งหูดูดควันเตาแก๊สแล้วก็แถมให้แล้วผมอย่างที่บอกนะครับก่อนสิ้นปีนี้โปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สามพัน กว่าบาทเองที่สำคัญได้เงินเหลือไปอีกตั้ง สองแสน เที่ยวปีใหม่จำใจผมยืนไม่กลางเฟรมครับใครสนใจบ้านทาวน์เฮาส์รีโนเวทจัดเต็มแบบนี้ใจกลางอมตะซิตี้บ่อวินรีโนเวทให้เต็มและอย่าลืมเหลือเงิน สองแสน อย่าลืมนะครับติดต่อเบอร์ข้างล่างนี้เลยไปก่อน